ทุกคนก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ แต่ว่าจะเป็นของไม่แท้เนาะ ก็ เอ่อครั้งที่แล้วเราทำของแท้ คือเราทำของแท้แล้วนะคะ ก็ ก็ไปดูได้นะคะ นี่จะเป็นของไม่แท้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ห้ากันเลย อันดับที่ห้าเขาเลือกเป็น นี่เลย เป็นไอติมอ้วนนะคะ จะเป็นสองสีเนาะสองแบบ ก็มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีเป็นเกล็ดน้ำตาลแบบขาวๆด้วยเนาะ ตัวนี้จะนุ่มๆนะคะ ไม่สโลว์จะเด้งๆอ่ะ เนื้อมันจะเด้งๆเนี่ยเด้งๆเนาะ แต่คือตรงนี้มันจะสโลว์อ่ะ มันจะดำๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยดำๆตรงนี้มันจะสโลว์ คือเหมือนเนื้อมันยวบลงไปยังไงก็ไม่รู้เนาะ นั่นแหละ แต่ตรงส่วนที่มันไม่ดำมันก็จะนิ่มๆอะแต่ตรงนี้มันจะสโลว์ เออ นั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ต่อไปก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะคือไซส์มันแตกต่างกันอะ เนี่ย ตัวนี้อ้วนกว่าเนาะ ดูดิ ดูตรงโคนก็รู้แล้วเนาะ นี่กลายว่าตัวนี้ร่างเพียวไปเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้เราเพ้นสีเองนะ นี่แต่ว่าตัวนี้สโลว์นะคะ นี่สโลว์ สโลว์อยู่นะ แสงหน้าต่าง นั่นแหละเนาะ ต่อไปดูอันดับที่สี่กันเลยนะคะ อันดับที่สี่ก็มีเยอะอยู่นะ อันดับที่สี่ก็ชิ้นแรกก็คือโดนัทคิตตี้นะคะ ตัวนี้ชอบเนาะ ไม่แน่ใจว่า เอ้ย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ มันก็น่ารักดีอะเนื้อมันจะเหนียวเหนียวเนาะ นี่ ชิ้นต่อไปก็คือโดนัทเหมือนกันจะเป็นโดนัทแบบราดซอส เอ้ยไม่ได้โดนัทราดซอส โดนัทถูกกัดนะคะ แต่มันก็ราดซอสด้วยแหละนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือโดนัทเหมือนกัน <laughs> เป็นพวกโดนัทเยอะเนาะ ก็จะเป็นตัวแรกของเรานั่นแหละเนาะ ก็ตัวนี้เนื้อมันจะแบบเย็นๆอะไม่แน่ใจทำไมเนาะ นี่ นี่เป็นพลาสติกนะคะ แข็งๆส่วนตรงนี้เป็นเนื้อสกุชี่ เนี่ยมันสโลว์ด้วย สภาพ ตามความดึกดำบรรพ์เออ นี่ นะคะ ชิ้นสุดท้ายของอันดับที่สี่แล้วก็คือ นี่ตัวนี้แปลกเพื่อนเพราะไม่ได้โดนัทเนาะ นี่จะเป็น แพนด้าบัน มินิแพนด้าบัน จะเป็น เอ่อ แลบลิ้นนะคะได้แลบลิ้น แพ็กเกจโอ้โหด้านหลัง เละแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นลำดับที่ สามนะคะ ก็ขอเลือกเป็นนี่ กระรอกน้อยนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก นี่นะ คือจะเรียกว่ากระรอกหรือกระต่ายก็ได้เนาะ แต่ว่าเราเรียกว่ากระรอกอะ เพราะว่ามันเหมือนกับการ์ตูนเรื่องนึงอะแต่ของดิสนีย์รู้สึก นั่นแหละที่เป็นการ์ตูนเรื่อง กระรอกอะเออ แต่เราก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่นะคะ ชิ้นที่ต่อเอ้ยลำดับต่อไปอันดับที่ สองนะคะเขาเลือกเป็นนี่เลย ปอมปอมปูลินสีโดนัทนะคะเป็น squishy ปอมปอมปูลินสีโดนัทเนาะ นี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาบีบกันเลยตัว แพ็กเกจขาดแล้วเนาะนี่ นี่นะคะ น่ารักมากตัวนี้อบอ้วนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะเลย แกะออก <laughs> ทางใหม่เนาะ นี่ ก็นี่นะคะตัวสกุชี่ก็ สโลว์มาก ก็สโลว์แหละ มีหางด้วยน่ารัก โอเค ก็เดี๋ยวเราไปใส่แพ็กเกจก่อนนะคะ โอเค มาต่อกันเลยนะคะ ก็อันดับที่หนึ่งแล้ว อันดับที่หนึ่งของเราขอเลือกเป็น นี่เป็น ขนมปัง เป็นปังปอน Hello Kitty ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นของก๊อปเนาะ นั่นแหละเนาะ ก็ มีแท็กด้วยนะคะ เห็นว่า Hello Kitty Sweet Cafe เนาะ นี่ตัวนี้ชิ้นใหญ่มาก ไซส์จัมโบ้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย นี่นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจขาดแล้ว นี่สโลว์มาก นี่ ก็จะบ่ายสามแล้วยังไม่กินข้าวเที่ยงทีค่ะ โอ้ ลม นี่น่ารักมาก โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับการทำ ห้าอันดับ squishy ชอบ นี่นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย